เจคอฟฟี่ดียังไงเจคอฟฟี่ไม่ได้เป็นกาแฟธรรมดานะครับบอกเลยว่าเจคอฟฟี่เนี่ยเป็นกาแฟที่อุดมด้วยคุณประโยชน์มากมายอันแรกเลยครับแน่นอนนะครับเป็นตัวที่ให้พลังงานกับร่างกายเจคอฟฟี่นอกจากเป็นกาแฟแล้วนะครับยังให้พลังงานกับร่างกายมากมายเลยนะครับอันที่2นะครับเป็นเรื่องของการช่วยในเรื่องผิวนะครับต้องบอกว่าตอนนี้ ไม่ว่าจะไปไหนใครอยากจะมีผิวขาวใสวิ่งวิ่งเนี่ยต้องบอกว่าเจคอฟฟี่ช่วยได้แล้วข้อที่3สําคัญที่สุดคือหลายคนอยากะสุขภาพดีดูแบบผิวเนียนกระชับแล้วว่าอะไรล่ะครับที่ทําให้เจคอฟฟี่แตกต่างกับกาแฟยี่ห้ออื่นเรามีการคัดสรรเมล็ดพันธุ์นะครับกาแฟอย่างดีเลยครับพร้อมกลุ่นเอามาคั่วบดนะครับอันที่สคือมีสารของโปรตีนนะครับจากนมถั่วเหลืองโดยตรงอันที่สต้องบอกว่า ผมเองชอบตรงจุดนี้คงเคยได้ยินคำว่าอิลาสตินคอลลาเจนนะครับอิลาสตินคอลลาเจนซึ่งอยู่ใต้ผิวหนังเราแต่เรามีการเติมสารนะครับคือมีคอลลาเจนจากปลาทะเลน้ำลึกแล้วตรงนี้ช่วยครับช่วยในการสร้างอิลาสตินคอลลาเจนในผิวหนังเราช่วยทำให้ผิวเราเต่งตึงนะครับแล้วก็ดูเรียบเนียนขึ้นนอกจากนั้นนะครับยังมีกูต้าไทโอนปกติเราก็ไปฉีดใช่ไหมครับแต่ตรงนี้บอกว่ากูต้าไทโอนเร อยู่ในกาแฟครับซึ่งทําให้ผิวเราเนี่ยสวยใสและดูเต่งตึงขึ้นแล้วตัวกูต้าเทอนยังไม่พอยนะครับยังมีแมงกานีสซึ่งแมงกานีสเนี่ยมันจะเป็นตัวแร่เป็นตัวเกลือแร่วิตามินนะครับซึ่งเอาเข้าไปในร่างกายเนี่ยสามารถทําให้ร่างกายเนี่ยมีการสื่อสารทั้งระบบสมองประสาทแล้วก็ร่างกายอย่างดี แล้วก็ยังมีโครเมียมนะครับในขบวนการเผาผลาญเราเนี่ยโครเมียมเนี่ยจะเป็นตัวสําคัญมากเลยครับซึ่งช่วยในระบบการเผาผาลาญร่างกายมันจะสามารถที่จะเปลี่ยนตัวไขมันเนี่ยเป็นตัวกล้ามเนื้อทําให้เราผิวกระชับเดนเซอร์ขึ้นนะครับแล้วก็หุ่นเพียวกระชับ นอกจากนี้นะครับมีวิตามิน B12 ซึ่ง b 1 2เนี่ยช่วยส่งเสริมในเรื่องของเซลล์ประสาทนะครับเซลล์สมองแล้วก็กล้ามเนื้อทําให้เซลล์ประสาทสมองกล้ามเนื้อเนี่ยประสานงานกันทำเอย่างดีแล้วช่วยในการที่จะสร้างเม็ดเลือดนะครับนอกจากนี้มีวิตามิน B6 เป็นตัวที่สําคัญในการที่จะสร้างเม็ดเลือดแดงนะครับตรงนี้บอกว่าคนที่มีปัญหาเรื่องเลือดเนี่ย B6 หเนี่ยช่วยได้เลยและที่สำคัญนะครับมีสารที่ทดแทนความหวานที่เรียกว่าซูคาโรสนะครับตรงนี้บอกว่าเป็นสารที่ทดแทนความหวานธรรมชาติไม่ให้พลังงานกับร่างกายครับแล้วไม่ก่อให้เกิดมะเร็งไม่มีสารกันเสียการบูดนะครับเพราะฉะนั้นเราทานแบบสบายใจมากๆเลยนะครับเราเป็นทีอินวันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยชงใส่น้ํา100มิลลิตรได้เลยนะครับหลังจากละลายเรียบร้อยนะ้วก็าสามารถดื่ไมได้ทั้งร้อนและเย็นนะครับ บอกเลยนะครับว่าเจคอฟฟี่เหมาะสำหรับคนที่ต้องการดูแลรักสุขภาพอย่างแท้จริงครับ